สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตร ควบคุมความมันนะคะสูตร ผิวขาวกระจ่างใสใครที่เป็นสิวนะคะช่วยลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในส่วนใครที่มีปัญหาผิวหน้ามันนะคะสูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะและยังช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเขาจะใช้ดินสอพองส่วนตัวซื้อมาจากเซเว่นเขาจะเป็นเป็นเม็ดเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะให้เราไปบด ดินสอพองให้ละเอียดนะคะให้เราใช้หนึ่งเม็ดหรือหนึ่งก้อนนะคะในส่วนของดินสอพองเขาจะช่วยควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดรอยดำรอยแดงจากสิวได้สุดยอดเลยนะคะเราจะใช้ดินสอพองอยู่ที่หนึ่งเม็ดหรือหนึ่งก้อนนะคะหรือหนึ่งช้อนชานะคะสอพองหนึ่งก้อนที่ส่วนตัวไปบดมาแล้วนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือผงขมิ้นนะคะในส่วนของผงขมิ้นก็จะช่วยรักษาสิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะและยังช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วเลยนะคะจะช่วยให้ผิวของเราขาวนวลเนียนนะคะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้ผงขมิ้นอยู่ที่ครึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือนมสดหรือนมจืดธรรมดาเลยนะคะใครมีนมเปรี้ยวก็ใช้นมเปรี้ยวใครไม่มีก็น้ำเปล่าเลยนะคะในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้นมอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ผสมนะคะถ้าเขาข้นเติมนมลงไปได้เลยนะคะ แต่ส่วนตัวว่าน่าจะพอดีนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้นะคะสามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ นี่เลยค่ะพอดีเลยนะคะนะคะใครมีแปรงใช้แปรงใครก็ไม่มีก็หลังช้อนอย่าไปซีเรียสนะคะ ทาไปเลยค่ะ นี่เลยนะคะให้เราพอกให้ทั่วหน้าแบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะหรือปล่อยให้เขาแห้งแล้วเราก็ไปล้างออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะใครยังมีที่ผิวที่ขาวที่สวยที่สดใสห่างไกลริ้วรอยนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ